อะไรวะยังไม่พูดเลย พี่ก็จะไปเหมือนกันเนี่ย
เวลาร้องไห้แล้วเหมือนจะผาเลยว่ะ
รู้เหมือนตรงไหนวะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนแม่
แม่ เขาไปเห็นแม่ตลอดตอนไหนวะ
ไม่ดูนิ่งขึ้นอีกนิดนึงไง ก็
ออก แฟนร้องนำทำไมเนี่ย
อะไรเหรอ หนีไปแล้ว
สวยสวยอะไรใหญ่ๆน่ะ
อะไร
ว่าคุมนะ
เอาเร็วๆรีบพูด เรื่อง
ปิดไปก่อนได้ไหม มันเปลืองเดี๋ยวก่อนมันยังไม่ได้นี่อ่ะ ก็ตอนแรกพูดไปแล้วอะ
ปล่อยไปเรื่อยๆก่อนก็ได้แล้วแกก็พูดแล้วก็เลย
คืนนี้ลงยูทูบได้
อะไร
เราลง
ก็แฟนก็เป็นน้องที่แบบ ที่สนิทที่สุด
ดูหลุดปิงเลยนะสี่ชั่วโมง
แล้วจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
นี่แหละเหมือนได้มาเจอหมูแดงของแท้ ไม่ต้องไปกินที่ร้านไหนนะตอนนี้
ปู่วิน
นี่พูดขำมันยังไม่หัวเราะเลยเนี่ย
เจอหลุนปิงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวดิกำลังแบบว่า
ไม่ต้อง อ๋อ
หยุดดิ
ไม่เป็นไรนะจูน
แพ้ไปพี่ก็เจ็บ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแพ้ไปแล้วมีอนาคตที่ดีกว่าที่อยู่ตรงนี้ พี่ก็จะดีใจกับแพร ปิดสิ